วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดแล้วก็กำจัดซอมบี้กันดีกว่านะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลยวู้ฮู้ เตรียมตัวเลยมาถึงเราก็ต้องจัดการซอมบี้ก่อนต่อยซอมบี้เลยตุ้มตุ้มตุ้ม slash ไปต่อยด้วยเป็นไง อย่างแจ๋วกำจัดซอมบี้หน้าบ้านก่อนนะครับเพื่อเป็นการเคลียร์ทางนั่นเอง ซึบตัวต่อยชึบต่อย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 โอ้โหพลังอย่างแรงเก็บกุญแจและอาวุธ ได้เลยครับ เก็บกุญแจและคลังอาวุธได้เลย ได้กุญแจมาแล้วตอนนี้ ซึบแล้วก็เปิดประตูเข้าไปนะครับฟึบแล้วก็ไปตามทาง โอเคมีให้ซื้ออาวุธด้วยโอ้โหยังแจ๋วตอนนี้ยังล็อกอยู่นะครับใช้ 29 Robux เพื่อปลดล็อกนั่นเอง เผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ที่โผล่มาโอ้โหเยอะขึ้นจริงๆด้วยแล้วเราก็มีปืนยิงแล้วไงตอนนี้เรามีปืนยิงละยิงเลยชุบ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  ยิงรัวๆแล้วต่อยดีกว่านะรู้สึกว่าจะต่อยแล้วแรงกว่าด้วยนะเนี่ย ใช้ต่อยดีกว่าชุบชุบชุบต่อยยิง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 สลับกันเรียบร้อยตุยหมด หุย มีเพื่อนมาด้วยสวัสดีครับ สวัสดีเตือนภัยเป้าหมายของคุณมาถึงแล้วโปรดอพยพออกจากที่นี่ หูยบ้านเราพังเลยเราอุตส่าห์โอ้โหหลบภัยอยู่ตั้งนาน แล้วได้เวลาขับรถหนีแล้ว ชุบ หนีกันเลยดีกว่านะครับนี่ได้เวลาหนีแล้ว หนีกันเลย ชู มาถึงจอดรถแล้วก็ ถนนถูกปิดกั้นคุณจะต้องออกไปจากจุดรวมตัว คุณจะต้องไปยังจุดรวมตัวของมนุษย์อุ้ย เราต้องโจมตีซอมบี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จัดการไปให้ถึงฝั่งฝันนั่นเอง ไปแล้วไปยังจุดรวมตัวของมนุษย์ที่ใกล้ที่สุดโอเคได้เลย ซื้อวิ่ง กดตัวนี้ได้ไหมกดตัวนี้ฟึบวิ่งให้เราอัตโนมัติโอเค ไม่ยากไม่ยากไปได้อยู่ ไปยังจุดรวมตัวของมนุษย์ที่ใกล้ที่สุดชุบสไลด์มาแล้ว เฮ้ยยกมือขึ้น คุณลุงหนวดแกมาทำอะไรที่นี่ ในที่สุดก็เจอคนที่มีชีวิตฉันคือไซเบอร์ไบต์ช่วยไว้หรือเปล่าฉันช่วยแกไว้หรือเปล่า สวัสดีครับใช่แต่คุณคือใคร พวกเราขาดมืออุ้ยทำไมคุณไปพบหมอเวละเริ่มแปลไม่รู้เรื่องละ เราต้องไปพบหมอก่อนนะครับเพื่อยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์นั่นเองไม่ติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อสวัสดีครับผมมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับผู้รอดชีวิต นี่เลยจะช่วยบอกแกว่าแกเป็นผู้รอดชีวิตหรือเปล่า ได้เลยครับนั้นก็เราก็ต้องมาตรงนี้ก่อนคุยกับคุณทหารหรือเปล่านะไม่ใช่ โอเคเราต้องมาโจมตีหลอดไฟหรือเปล่า ชุบอุ้ยมีกระโดดได้ด้วย หูยดูสุดยอด ตัวตำแหน่งของคุณสูงสุดวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ลอยขึ้นได้ลอยขึ้นได้จัดการซอมบี้ชุบมาต่อเนื่อง ปึ๊บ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 เรียบร้อยตีเตะตัดขาเตะตัดขาเรียบร้อยยิงแล้วก็เตะตัดขานะครับชุบปึ๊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 บเลือดเยอะมากตัวนี้ สุดยอดแล้วก็ไปต่อ ไปทางไหนต่ออ๋อทางนี้เหรอได้เลยกระโดดวู้ฮู้ นี่มีการลากเส้นซะด้วยเป็นไงอย่างโหด ซึบ เย่คุณหมอผมไม่เห็นอะไรที่นี่เลยแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีอะไรเหรอโอ้ยซอมบี้ถือปืนนะดิอ๋อไม่ใช่คนอ๋อมีกองทัพยิงซอมบี้อยู่ข้างล่าง โถเอ้ยนึกว่าซอมบี้ถือปืนแล้วก็ยิงเรา อ๋อ หรือว่าซอมบี้มีปืนวะ อุ้ยเรียบร้อยต้องเล็งยิงต้องเล็งยิง หลบยิงหลบยิง จิ้ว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  จิ้ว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  ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับดีซอมบี้ตายหมดแล้ว สุดยอด ต่อไปเป็นบอสซอมบี้แล้วทุกคน นั่นเองคุณ หนีออกจากที่หลบภัยนั้นได้อย่างไร เฮ้ยมีหน้ากากซะด้วยนี่กับสควิดเกม ของจริง เรียบร้อย ฉันได้ยินคุณแล้วตอนนี้ฉันเห็นคนแปลกๆหรือว่าเป็นซอมบี้ที่พูดได้ กลับไปค่ายโอเควู้ฮู้สไลด์ลงมาแล้วจัดการซอมบี้ตรงนี้หน่อยดีกว่า มีเยอะเหลือเกิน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 จิ้ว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  วิ่งรวดเร็วมาก จัดการได้แล้วกลับมาค่ายต่อเลยนะครับ ตรงนี้ก็วู้ฮู้ หมุนตัวไปโอเค ซึบมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีเด็กน้อยทำอะไรเหรอ ขอบคุณพระเจ้าที่คุณรอดชีวิต โอ้ขอบคุณพระเจ้าซะด้วยเป็นไงเราต้องออกกำลังกายด้วยนะครับเพื่อให้มีกำลังเพิ่มขึ้นนั่นเองออกกำลังกายก่อนสวัสดีเด็กน้อย ฉันขอยกดัมเบลก่อนนะได้เลยครับเพื่อนยกไปก่อนเลยนะครับ ต้องออกกำลังกายให้ได้ระดับเยอะๆก่อนชุบระดับ5แล้วถึงขีดจำกัดแล้วตอนนี้ได้เวลาออกกำลังกายตรงนี้ละแต่เพื่อนออกกำลังกายอยู่นี่เรายกข้างๆเพื่อนเลยสวัสดีครับเพื่อนขอยกด้วยนะครับได้เลยเด็กน้อยเอาเลย ซุปซุปซุปเป็นเกมเนื้อเรื่องนะครับเป็นเนื้อเรื่องนั่นเองถึงขีดจำกัดแล้ว ต่อไปก็เป็นการอะไรนะนี้โอ้โหนั่งสมาธิ ฝึกลมปราณนั่งสมาธิฝึกลมปราณซะด้วยเป็นไง โอ้โหของจริง ของจริงสวัสดีเด็กน้อยฉันขอนั่งสมาธิข้างแกนะได้เลยครับเพื่อนจัดไปครับ ออกกำลังกายก่อนเลยนั่งสมาธิสุดยอดเพื่อฝึกลมปราณเรานั่นเองต่อไปเป็นอะไรต่อนะ ต่อไปเป็นอะไรต่อนะ ต่อไปมีอะไรต่อนะตรงนี้เหรอ ตรงนี้เครื่องพิมพ์อาวุธ เฮ้ย อ๋อเรายังไม่มีของที่จะพิมพ์อาวุธนะครับตอนนี้ ซึบแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรนะอัปเกรดโอเคสามารถอัปเกรดได้ด้วย หมดละตอนนี้หมดละดูรอบๆหมดละ แล้วให้เราทำอะไรต่อคุยกับทหารโอเคชุบสวัสดีครับคุณทหาร ไปที่ร้านขายยาไอเด็กน้อย ได้เลยครับไปแล้ววิ่งตรงไปร้านขายยากันสวัสดีครับขอเข้าร้านขายยาหน่อยนะครับ ได้เลยไปเลยนะจ๊ะ เราต้องกำจัดซอมบี้ในร้านขายยาด้วยหรือเปล่านะ ค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์โอเค ตามหาของที่มีประโยชน์ก่อนตรงนี้ละ1จุดเจอละซอมบี้มายิงซอมบี้เตะเลยตุ๊บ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 เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยตูมเรียบร้อยตูมไปดิอุ้ยมีตวง มีตวงเตะไปด้วยยิงไปด้วยเตะทั้งเตะทั้งยิงทั้งเตะทั้งยิงทั้งเตะทั้งยิงครับเรียบร้อยจิ้ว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 เรียบร้อยเก็บก่อนจังหวะนี้ต้องเก็บเสบียงก่อนนะครับเก็บเสบียงที่มีประโยชน์เขาว่าอย่างนั้น ได้ของดีมาเยอะเลยโอ้โหอย่างแจ๋ว มีซอมบี้ใหม่แล้วเตะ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 เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยซอมบี้เจอกันหน่อยนะครับเรียบร้อย มีเสบียงอีกไหมนะ มีเสบียงตรงนี้อีกเก็บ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  ตรงนี้มีหมดแล้วตรงนี้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มี โอเคแล้วก็ตรงนี้เก็บได้ไหมไม่ได้ โอเคตรงนี้เข้าไปไม่ได้ เฮ้ยมีตรงนี้กล่องเรืองแสง ชุบเก็บ ได้มาแล้วได้เข็มฉีดยากับกล่องพยาบาลนั่นเอง สุดยอดซุปตรงนี้มีให้เก็บโอเคเก็บ ตรงนี้เก็บได้ไหมไม่ได้โอเคหมดละน่าจะหมดแล้วนะ ตรงนี้มีอีกอ๋อนี่หนึ่งอันโอเค โหได้ของมาเยอะเลย สุดยอดออกจากอาคารตอนนี้ของหมดละ แล้วก็ไปคุยกับคุณทหารต่อเนื่อง ได้เลยคุณทหารสวัสดีครับผมมาแล้วครับต้องการจะคุยกับคุณทหารมานานแล้วนะครับอยากคุยกันมานานละ อยากคุยกันมานานละขอโทษครับผมลืมบอกคุณเรื่องซอมบี้ในร้านขายยา ดำเนินการปรับเปลี่ยนร่างกายเฮ้ย เราต้องปรับเปลี่ยนร่างกายโดยการ โหดูยิงเลเซอร์ฉายแสง ตอนนี้มีพลังขึ้นแล้วเรากลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงแล้วทุกคนตอนนี้ โหสุดยอด พูดคุยเลยพูดคุยอย่างเดียวตอนนี้ จังหวะนี้พูดคุยครับขณะที่อพยพหลังจากรวบรวมเสบียงฉันซ่อนบางอย่างไว้ในสถานที่นี้และตอนนี้มันเป็นของคุณ เฮ้ย สุดยอดซ่อนไว้ด้วย ซุปมาแล้วได้เวลาไปเผชิญหน้ากับซอมบี้อีกแล้ว ไหนมาซอมบี้ตรงนี้แหละเยอะแยะเหลือเกินเจอกันหน่อยเราอัปเกรดมาแล้วนะเราอัปเกรดมาแล้วนะยิงยิงยิงเตะเตะเตะตัดขาเตะตัดขาเลยเตะตัดขาเลยชุบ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 เตะเตะไป ตุ๊บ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 โอ้โหเริ่มโหดขึ้นยิงนี่ว่ายิงนี่ว่าเตะแล้วมันรู้สึกว่าช้าหน่อยแต่ว่ายิงก็เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าต้องใส่เสียเวลาใส่กระสุนนั่นเอง แต่ว่าจัดการซอมบี้ตรงนี้ไปก่อน จัดการซอมบี้ตรงนี้ไปก่อนชุบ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  ยิงรัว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  รัวรัวรัวซุบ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 เรียบร้อย ตุยหมดตุยหมดจัดการได้หมดแล้ว ค้นหาเสบียงผู้ได้รับบาดเจ็บ ค้นหาเสบียงที่ผู้บาดเจ็บซ่อนไว้ อันไหนนะผู้บาดเจ็บซ่อนไว้ตรงไหนนะ เราต้องไปตามทางมีให้สอนเล่นตลอดนะครับไม่จำเป็นต้องคิดเองเพราะว่ามันสอนเล่นเราได้ เราจะได้ไม่ต้องงมทางหาอะไรที่มันยากๆนั่นเองตามหาเสบียงที่เขาซ่อนเอาไว้ แล้วก็กำจัดซอมบี้ไปด้วย พิมพ์อาวุธ 3D หุ้ยเราจะได้อาวุธใหม่แล้วทุกคนตอนนี้ไปกันเลย let's go เรามาพิมพ์อาวุธ 3D กันดีกว่าทุกคนนี่กดพิมพ์เลย ซุบซุบซุบได้มีดเหรอเฮ้ย เป็นมีดอุ้ยมีดสีแดงด้วย หูแจ๋วสุดติดตั้งเลย อย่างนี้ต้องติดตั้งเลย ได้มีดแล้วได้อาวุธแล้ว สุดยอดชึบไปที่เนื้อเรื่องนี่ว่ะ ชึบไปแล้วไปที่ยังค่าย ไปยังค่าย ไปยังทางเข้าค่ายใต้ดินเพื่อทำความสะอาดด้วยการ จัดไป ลุยลุยลุย ลุยครับจังหวะนี้มาแล้วโอ้โหยกล้อเลยยังไงชนซอมบี้ไปดิ ชนไปดิชุบชุบ ชุบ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  ชู ชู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  ชู ชนแหลกชนแหลกติดเทอร์โบด้วยเป็นไงมีติดเทอร์โบด้วยซุบซุบตัวนี้เหินเนาะวู้ฮู้ โจมตีซอมบี้ได้เยอะมาก โอ้โหโอ้โหมีเป็นฝูงมีเป็นฝูงขับรถชนเลยมีหลายเหตุการณ์ให้เราเลือกนะครับระหว่างยิงซอมบี้กับขับรถชนซอมบี้ซะด้วย ซุปมีทั้งยิงทั้งขับรถชนสุดยอดไปเลย ซุปซุปซุปสู้ สู้ มาแล้วโอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ยทางดูจากทรงแล้วไกลมาก ซุป อุ๊บชุบชุบชุบหมดเวลาแล้วอุ้ย ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ได้มา60หรอได้รับ60เป็นน้ำยาอะไรบางอย่าง โอเคแล้วก็ปรับแต่งร่างกายต่อเราต้องปรับแต่งร่างกายต่อละ ชึบมาปรับแต่งร่างกายครับฉีดเลเซอร์เลยชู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  ตอนนี้เรามีพลังเพิ่มขึ้นแล้วเป็น12แล้วความแข็งแกร่งเรา สุดยอดนี่สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันเบคอนเองเพิ่งหัดเล่น ได้เลยครับไว้เจอกันครับตอนนี้เราออกกำลังกายตรงนี้ก่อน เรามาดูหุ่นยนต์กันดีกว่านะครับนี่มีหุ่นยนต์แล้วสุดยอดนี่แหละที่ฉันบอกวิธีใช้งานให้สุดยอดมีแพทย์บอกเราด้วยมีหุ่นยนต์ครับ สุดยอดต้องใช้หุ่นยนต์แล้วตอนนี้ พูดคุยกับทหารก่อน ไปคุยกับทหารก่อนนะครับ แล้วก็มาขับหุ่นยนต์แน่นอน ดูจากทรงละเป็นอย่างนี้แน่ ซุปสวัสดีครับคุณทหาร ผมไม่คุยครับให้เสียเวลา ซุป ไปพักใกล้เคียง ค้นหาไปพักใกล้เคียงคืออะไรที่พักใกล้เคียง ที่พักใกล้เคียงอยู่แถวนี้เหรอซุปจัดการซอมบี้ตุ้ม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 ยิงยิงยิงเป็นโหมดในเรื่องเกมเนี้ยสุดยอด ซุปมาแล้วที่พักใกล้เคียงเรา หรือว่าจะเป็นบ้านพักเราหรือเปล่านะ อาจจะใช่หรือเปล่า เราต้องกำจัดซอมบี้ในบ้านนี้ โอเค ซุปดูซอมบี้รอบๆก่อนว่ามีไหมซุปโอ้ยห้องนี้เต็มเลย คนหรือเปล่านะค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์ เราต้องตามหาเสบียงที่มีประโยชน์แล้วซอมบี้ก็จะลุกฮือขึ้นมา ชุบใช้มีดสับชุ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 บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตุ้มตุ้มเลยตุ้มเลยมีเยอะมากจัดการไปเป็น10แล้วก็ชุบชุบชุบมีดเราดีนะครับใช้มีดแล้วก็จะทำให้ซอมบี้ติดไฟด้วยเป็นไง สุดยอดอุ๊ยซอมบี้ตัวนี้มีขวานมีขวานเหรอจ๊ะ เก็บครับเก็บครับมีอะไรให้เก็บอีกไหมดูรอบๆก่อน ดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆตรงนี้ไม่มีละ ค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์เรากดตรงนี้ได้ไหมได้ มาหาเราเองอัตโนมัตินี่สุดยอด ค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์ สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยจะค้นหาเราเองอัตโนมัตินะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งหาแต่ซอมบี้เราต้องจัดการเองนั่นเอง ซุปตอนนี้มาค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์ ค้นหาเสบียงที่มีประโยชน์นะครับ นี่เราได้เสบียงเต็มเลยแล้วเดี๋ยวเราไปอัปเกรดแล้วก็ขับหุ่นยนต์นั่นเอง สุดยอดได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆครับ ซุปตัวนี้มีซอมบี้แน่นอนอุ้ยหุ่นยนต์ซอมบี้ดูตุ้มไปดิ ตุ้มไปดิ ซึบออกจากอาคารโอเคตอนนี้เราค้นหาเสบียงได้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาเลยซึบ ออกมาแล้วดูสุดยอดกลับไปที่ค่ายแต่ต้องกำจัดซอมบี้ก่อนซุบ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  ยิงยิงยิงเรียบร้อยตุยหมดตุยหมดครับไปต่อ โหนวู้ฮู้ วู้ฮู้สุดยอดพูดคุยกับทหารสวัสดีครับคุณทหารสวัสดีเด็กน้อยไปที่อื่นได้แล้ว ได้เลยครับเราต้องไปที่อื่นแล้วตอนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองโอเค โซเปอร์เฉย ต้องค้นหาของที่มีประโยชน์ในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่านะ เคลียร์ศัตรูทั้งหมดโอเค ให้เรากำจัดซอมบี้แบบนี้ละง่ายเลย ง่ายเลยเราต้องกำจัดซอมบี้ทั้งหมด ชุบ กำจัดซอมบี้ทั้งหมดในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง ไหนมีอีกไหมดูรอบๆไม่มีแล้วตรงนี้ ตรงนี้มีตรงนี้มี ชุบชุบโอ้โหมีดเราเป็นไงใช้มีดแล้วแบบว่าโจมตีแล้วติดไฟนะครับมีดเราอัปเกรดมาใหม่นั่นเองสุดยอดมีติดไฟด้วยวู้ซอมบี้มาเต็มไปหมดโอ้โห อย่างเยอะ แต่มีดเราติดไฟแล้วก็กระจายความ damage ด้วยนะครับ กระจายความเสียหาย ซุบซุบซุบใช้ความเสียหายในการโจมตีแบบ AOE นั่นเองโฮ้ยเลือดจะตายจะตายจะตาย โอ้ยเกือบตาย เกือบตายครับ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหถอยมาครับ ต้องถอย ต้องถอยนะ ไม่ถอยไม่ได้ เลือดจะตาย เราสามารถเพิ่มเลือดได้ไหม สามารถเพิ่มเลือดได้ไหม เพิ่มเลือดได้ไหม เชิญ โอ้เชิญเพื่อนอันนี้เชิญเพื่อนละ เคลียร์ศัตรูทั้งหมด โอ้โห กว่าเราจะเคลียร์ได้ เราตุยก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ซอมบี้เยอะมาก จัดการซอมบี้ก่อน จัดการซอมบี้ก่อน ตุ๊บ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  ชุบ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 ฟัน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  ฟันฟัน โอ้โหโหมันเยอะเหลือซะเหลือเกิน มันเยอะซะเหลือเกิน เยอะซะเหลือเกิน เยอะซะเหลือเกิน เคลียร์ศัตรูทั้งหมดเราต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ ยิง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 ฟัน เรียบร้อยแล้วทำได้แล้วออกจากอาคารโอ้โหเกือบตุย เกือบตุยเลยโอ้โหยังโหด ของจริงวันนี้เราหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า ไว้มาเรามาเล่นคลิปหน้าดีกว่านะ วันนี้เราเล่นได้ไกลแล้วโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้ามาทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิว